ตัวเดียวจบทุกอย่างครับ กับสินค้ายอดนิยมของเราครับนี่ครับ นี่ก็คือ sub box มหัศจรรย์ของเราครับ MERCURY 8.4 HD ครับ เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับ สามารถปรับจูนด้วยสมาร์ทโฟนได้ครับสวัสดีครับคุณปอนครับ
สวัสดีครับเฮียวิลลี่ครับ
เป็นไงครับ sub box มหัศจรรย์ของเราครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับจูนเสียงนะครับ ผ่านหน้าจอของสมาร์ทโฟนนะครับ
ครับนี่โอ้โห
นี่ฮะ มีทั้งในส่วนของความถี่นะครับ ในส่วนของความดังของแต่ละลำโพงนะครับ แล้วก็มีอีควอไลเซอร์ด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับ ปรับจูนผ่าน sub DSP ของเรานะเสียงดีมากๆครับเป็น sub ที่มี
ครับผม
amp ในตัวครับขับลำโพงได้หมดเลยเป็นทั้งเบสทั้งกลางแหลมครับ แล้วยังมีจอด้วยใช่ไหมครับตอนหน้าครับ
ใช่ฮะ ตัวนี้จะเป็นจอตรงรุ่นเลยครับ 9 นิ้วของ CRV G5 ครับ
โอ้นั่นครับ งานติดตั้งเข้ารูปสวยงามเลยครับ ไหนโชว์หน่อยครับคุณปอนครับ
ครับ นี่ฮะ ระบบต่างๆของตัวรถยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Watch นะครับ ด้านซ้ายนะ เราตีไฟก็จะสามารถโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ LaneWatch ยังคงอยู่ครับ
ครับผม
ดู YouTube Netflix ได้ครบเลยนะ
ตัวนี้นะครับยังสามารถเล่นเป็นแบบแบ่งครึ่งหน้าจอได้ด้วยครับ Picture in Picture ฮะ แบบนี้เลยครับ เราสามารถที่จะแบ่งครึ่ง YouTube ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Google Map อีกครึ่งหนึ่งครับ เล่นพร้อมๆกันได้เลยฮะ
โอ้โหสุดเจ๋งเลยครับ จอ Android ตรงรุ่น Honda CR-V G5 ครับ คันนี้ครับพร้อมกับ sub มหัศจรรย์ของเราครับสินค้ายอดนิยมครับ ชัดทั้งภาพทั้งเสียงครับ ใครที่สนใจครับสามารถทักแชทเข้ามาตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ วันนี้ผมนะครับสวัสดีครับ